วิธีประกอบเครื่องตั้งเวลารดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ บริเวณนี้จะมีลูกศรชี้บอกอยู่ว่า ตรงนี้คือทางน้ำเข้า หมุนตัวต่อสำหรับต่อก๊อกน้ำเข้าให้แน่น เมื่อแน่นแล้ว อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นทางน้ำออก ให้หมุนตัวต่อสำหรับใช้ต่อกับสายยางเข้าไปให้แน่น ดันข้อต่อสำหรับต่อเร็วเข้าไปได้เลย หมุนฝาครอบออก บีบตรงนี้เข้าหากัน ใส่ถ่านขนาด 3A เข้าไป 2 ก้อน ดันเข้าไปให้ลงล็อก ปิดฝาครอบ หมุนปลายก๊อกน้ำตรงนี้ออก หมุนเครื่องตั้งเวลาสำหรับรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ เข้ากับก๊อกน้ำได้เลย โดยไม่ต้องพันเทปพันเกลียวก็ได้นะครับ เพราะว่าที่ข้อต่อจะมียางโอริงอยู่ ถอดข้อต่อต่อเร็วออก แล้วเสียบสายยางเข้าไปให้แน่น จากนั้นเปิดก๊อกน้ำ เปิดฝาครอบออก หมุนปุ่มนี้เพื่อตั้งเวลาว่าในการรดน้ำแต่ละครั้งจะรดนานกี่นาที หมุนปุ่มนี้เพื่อตั้งเวลาในการรดน้ำทุกกี่ชั่วโมง ถ้าต้องการรดน้ำเลยให้หมุนปุ่มนี้ไปที่ on เครื่องก็จะทำงาน ต้องการปิดหมุนกลับมาที่ off ถ้าต้องการตั้งเวลาให้รดน้ำวันละ2ครั้ง ก็ให้หมุนปุ่มนี้ไปที่เลข 12 แล้วในแต่ละครั้ง ต้องการให้รดนาน 15 นาที ก็ให้หมุนปุ่มนี้ไปที่เลข 15 แบบนี้นะครับ เครื่องก็จะทำงานในครั้งแรกไปจนกว่าจะครบ 15 นาที เครื่องก็จะตัดการทำงาน ถ้าต้องการตั้งเวลาใหม่ ให้หมุนปุ่มนี้ไปที่ Reset จากนั้นหมุนปุ่มนี้ไปที่ตำแหน่ง Off เมื่อได้แบบนี้แล้ว ก็สามารถตั้งเวลาใหม่ได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ในคลิปนี้ ผมทำการตั้งเวลาอยู่ที่ 9:54 นาทีและผมต้องการให้รดน้ำวันละ2ครั้ง ผมก็จะหมุนตัวตั้งเวลาไปที่เลข 12 และในการรดแต่ละครั้งให้รดนาน 10 นาที ก็จะหมุนปุ่มด้านขวามือไปที่เลข 10 เสร็จแล้วก็แสดงว่า หลังจากนี้เครื่องจะทำงานรดน้ำต้นไม้ให้ผมโดยอัตโนมัติไป 10 นาที จากนั้นเครื่องก็จะตัดการทำงาน แล้วเครื่องจะทำงานอีกครั้งตอนเวลา 3:54 นาที ง่ายๆครับสำหรับวิธีติดตั้งและวิธีใช้งานเครื่องตั้งเวลารดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ผมชวนากร สวัสดีครับ